ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรแก้ววูด เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรสิริวรรณ บานวอล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรนารี ศรัทธาผล และกัลยาณมิตรธนพร วอนเนอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหาภัทรพล ธรรมพัทโท ได้แสดงพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่า ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ